สวัสดีครับ ลุงศักดิ์.ชาแนล มาอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้คือเก่าเนาะ ทำความสะอาด ทำความสะอาดแปลงอ้อยพี่น้องมื้อนี้ หลังจากตัดแปลงนี้แล้วเนาะ แปลงด้านหลังลุงศักดิ์นี่แหละ ก็สิได้ทำความสะอาด ตัดหญ้า ตัดหญ้าแล้วก็กวาดออก คันบ่เฮ็ดซั่น รถเพิ่นก็ไถบ่ได้เนาะ เอาไปพี่น้อง บัดนี้ ไปตัดหญ้าซอยกัน <laughs> นี่สิแล้วไวเนาะ พี่น้องเฮาตัดซอย บริเวณด้านหลังนี่แหละพี่น้อง ตัดแล้วก็กวาดออกเนาะ มื้ออื่นเพิ่นว่าสิมาไถให้อยู่ ก็เลยสิได้ตัดซะมื้อนี้ ให้มันแล้วมันทั่วเนาะ มันก็จะได้ปลูก มันจะได้ทันการ ทันฟ้าทันฝนเนาะ ไปตัดหญ้าพี่น้องบัดนี้ ไป ตัดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง บาดนี้เนาะ แต่รอสิกวาด กวาดออก กวาดออก ย่านมันลามใส่ของเพิ่นเนาะ ทางพุ้นก็ย่านมันลามใส่ของเพิ่น แล้วก็สิกวาดออก ก็สิได้จุดซะแล้ว มื้อแลง จุดแล้ว รถเพิ่นก็สิมาไถให้เนาะ เพิ่นสิมาไถ มื้ออื่นว่าซั่น เพิ่นว่าสิมาไถ แล้วมื้อแลงก็สิทำการจุดซะเนาะ จุดใบ คันบ่จุดก็ไถบ่ได้พี่น้องเอ้ย รถไถให้บ่ได้ พันลุ่มอุ้มลุ่มอุ้มแล้วพันผานเพิ่นเนาะ สิได้กวาดออกแล้วบาดนี้ คันสิกวาดดีๆ ก็ค่ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปหาเก็บผักแค่ข้าวก่อน เก็บผักบุ้ง ผักบุ้งงามๆ อยู่ในสระนี่นะ อันนี้ก็สร้างไว้แล้วล่ะ แต่ว่าบ่ได้แล้วดอกของลูก เราข้างป่ายางนี่แหละ โมเดิร์นน้อย เดี๋ยวสิไปเก็บผักบุ้งในสระนี่แหละ เก็บผักบุ้งแล้วก็สิมากวาดออกจักหน่อยเนาะ มื้อแลงก็สิจัดการเลย ทางนั้นก็บ่ได้กวาดหลายดอกพี่น้อง ทางนั้นเป็นถนน ถนนรถแล่นอยู่ เก็บผักก่อนพี่น้องบัดนี้ หาเก็บผักบุ้งกินกับตำบักหุ่งก่อน หรือไปนึ่งใส่ปลาก่อน โอ้ ใบมะกรูดนะพี่น้อง โอ้ งามงาม เด็ดดมเบิ่งดู หอมบ่ กูดแท้หรือกูดปลอม <laughs> ของแท้พี่น้อง กูดหยังคือมีแต่หนามแท้ กูดบางพันธุ์คือบ่มีหนามเนาะ แต่สายพันธุ์นี้หนามหลายๆ พี่น้อง เป็นตาเอาไว้อยู่บ่ หนามหลาย แต่ก็หอมหอม เป็นกูดน้อยนะ หอมดี หอมดี นะ ไปเก็บผักบุ้งแล้วพี่น้อง โอ้ น้ำบกน้ำแห้งหมดแล้ว ผักบุ้งเกิดงามงามพุ้น เขียวชอุ่มเลย เดี๋ยวไปเก็บไว้กินกับตำบักหุ่งกัน ตำบักหุ่งนึ่งปลานะ โอ้ งามคักผักบุ้ง เบิ่งยอดเพิ่นเด้อพี่น้อง ยอดอุลัวอยู่ ยอดงามๆ พี่น้อง ผักบุ้งธรรมชาติ เกิดเองอยู่ในสระ น้ำแห้งน้ำบกแล้วก็เกิด นะ ยอดงาม เป็นตากินกับตำบักหุ่งแท้น้อ เอา เก็บไปก่อน เก็บไปเด้อพี่น้องเด้อบัด ไม่สิเก็บไปเผื่อดอก <laughs> กินเผื่อเนาะ งามคักอีหลีพี่น้อง ผักบุ้งไหม เดี๋ยว เก็บเอาก่อน เก็บเอาก่อน แต่ยอดงามๆ พี่น้องเอ้ย ยอดผักบุ้งไหม ผักบุ้งบ่ได้ปลูก ผักบุ้งเกิดเอง งามคัก งามคักพี่น้อง เก็บเอา เก็บเอา ขึ้นไปพุ้นก็แม่นป่าอ้อยพี่น้องเอ้ย ไว้แต่เฮ็ดพันธุ์ เก็บผักบุ้งก่อน โอ้ ผักบุ้งงามคักพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ ติดไปแล้ว เขียดน้อยก็มีพี่น้องเอ้ย เขียดน้อยไหม โอ้ ได้หลายแล้ว ได้หลายแล้ว เต็มกำแล้วพี่น้อง ยอดงามคัก เดี๋ยวมาเอาทางนี้ดู เอาไว้ ชึบ อ๋อ ได้หลายแล้วพี่น้อง ได้กำบักใหญ่เลย พอแล้วมั้งเนาะ ซ้ำสิกินกับตำบักหุ่งกับนึ่งปลา อ่ะ พอละ เดี๋ยวย่างไปทางพี้เบิ่งดู โอ้ ฮอยหนู พี่น้องเอ้ย กออ้อยกอนี่หนูก็มาอยู่นี่ ย่างลงผักบุ้งทางนี้อีก คือยอดงามแท้ เนาะ ยอดผักกันจองพี่น้องเอ้ย พวกนี้ โอ้ น้ำบกหีจากเนาะ น้ำในสานี่บกหีจาก แต่กี้แต่ก่อนก็เลี้ยงปลาพี่น้อง เลี้ยงปลาดุก ปลาเขียวปลาแหล่มาล้อมไว้ บัดนี้ก็บ่ได้เลี้ยงอีกแล้ว <laughs> น้ำบกหีจากแล้ว ผ้าแหล่ก็พัง เพราะผ้าแหล่ โอ้ สิได้เอาพันธุ์ผักกันจองไป ก่นไปปลูกอยู่สาหน่วยพุ้นอยู่แล้ว สาน้อยหน่วยอยู่รอเถียงนานั่น งามอยู่ ผักกันจอง ผักกันจอง สิได้ก่นไปปลูกอยู่ ด้านนั้นก็เป็นผักบุ้ง ไป มาทางพี้พี่น้องบัด ไปเบิ่งหม่อง ไปหางหนูอีกบ่มื้อนี้ในป่าอ้อยเนี่ย หาเลาะสวนแล้วพี่น้องบัดเนี่ย ไปกอข่า โอ้ หน้าฝนมาหน่อนี่ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง หน่อข่านี่หลาย ไปเบิ่งทางป่าอ้อย หนูหลายๆ พี่น้องในป่าอ้อย เมื่อคืนก็ได้ตัวหนึ่ง มายามมื้อเช้าอีกตัวหนึ่งพี่น้อง ในป่าอ้อยแล้วไปเบิ่งอีกเด้อ สิตาหางบ่มื้อนี้ ตาหางก็สิเอาแนวมาหาง ย่างเบิ่ง เข้ามาในดงอ้อยนี่ โอ้ มีแต่อ้อยล้มตัวนี่แหม <laughs> หน่อเกิดกากซากเลย หน่ออ้อยพี่น้องหลายๆ แต่ว่ามีหน่อใหญ่ปานใดดอก โอ้ เป็นหนู หนูลุยเบิดแล้วแถวนี้เนาะ อ้อยขาดเครื่องเบิดเลย ขาดคอรอเคแลเนาะ เนาะ โอ้ อ้อยล้ม นี่หน่อมันเกิดคักแท้ หลังๆ พี่น้องเอ้ย เพิ่นเอาหน่ออ้อยไปแกงไปกินกับตำบักหุ่งเลยนี่ หน่ออ้อยมาหลายแท้ อ้อยล้มเนาะ อ้อยล้มแล้วบัดนี้เกิดหน่อพี่น้อง เกิดหน่อเต็มเลย ล้มปูเติด โอ้ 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 คนสิมาตัดให้บ่น้อเนาะ นี่ อ้อยล้มคักพี่น้อง ล้มแล้วก็เกิดหน่อบัดนี้ เกิดหน่อเต็มอยู่ หนูก็กัดพ่อหนู โอ้ เพิ่นสิมาตัดให้บ่น้อเนาะ มุ่นคักแท้ ไป ออกไปข้างนอกพี่น้องบัดนี้ อ้อยมันงามคักนะพี่น้อง มันเลยล้ม งามสูง ลมมา โค่น ล้มเบิด บัดน้อยเกิดกากซากอยู่ หักหน่อไปแกงอยู่ งามคักก็ล้มไปเบิดพี่น้องนะ ปูเอิดเติดอยู่เฮาเบิ่ง ล้มคัก ทางตัดใหม่ก็เกิดหน่อเบิดแล้วล่ะพี่น้อง เกิดหน่อกากซากเบิดแล้ว ดอนนั่นก็ตัดเบิดแล้วอยู่ โอ้ อีกดอนหนึ่งพี่น้อง ว่าสิเพิ่นมาตัดอยู่มื้ออื่นให้มันแล้ว จ่งไว้ถ้าเฮ็ดพันธุ์จักหน่อย คันซุมตัดไว้ก็เกิดหน่อเบิดแล้ว ตะเว็นก็สิตกดินแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ใกล้ตกดินแล้ว ออกมาทางนอกแล้วพี่น้อง บาดนี้ อยากไปหาเครื่องก่อน โอ้ อันนี้ก็มาหยังดอกนี่ ฮะ มาหยัง มาหยัง คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ลุงศักดิ์.ชาแนล นี่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิไปเถียงนาล่ะ พู้นในป่ายาง ไปพี่น้อง บาดนี้ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้แหละครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ